ถ้าไม่เชื่อคนหมดกิเลสแล้วจะไปเชื่อใครล่ะจ๊ะ คนมีกิเลสไปแล้วก็พูดแล้วเขาหวังผล แต่นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำหมดกิเลสแล้วท่านไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ให้เพราะมหากรุณาสงสาร นี่นะจ๊ะ ถึงได้เรียกโปรดสัตว์นี่ไงสงสารน่ะไม่อยากให้ไปทุกข์ทรมานอย่างนั้นจึงสอน ขอเพียงทำตามท่านเท่านั้นแหละก็จะได้เป็นอย่างท่านท่านเป็นอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น นี่นะจ๊ะดังนั้นในวันบวชพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะนำให้ผู้บวชได้เรียนกรรมฐานเป็นเบื้องต้น ตรงนี้ขอย้ำนะจ๊ะทุกถ้อยคำของพระอุปัชฌาย์ที่ท่านประทานโอวาทในวันนี้ มีความสำคัญทุกถ้อยคำเลยทุกประโยค พึงปฏิบัติตามคำสอนนั้นจะได้รับประโยชน์สุข นี่นะจ๊ะ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวสมกับการที่ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวชนี่นะจ๊ะ จะได้คุ้มครองจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่านให้เกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริงคือปัจจัยฟุ้งมาแล้วเนี่ย มันก็ ทำให้ เป็นอุปสรรคต่อการเห็นภาพภายใน เพราะฉะนั้นกรรมฐานนี่จะเป็น เครื่องขจัดเครื่องกั้นการเห็น สิ่งเราคุ้นเคยว่าเครื่องกั้นจิตน่ะที่จริงคือเครื่องกั้นการเห็นภาพภายในที่มีอยู่แล้วในตัว นี่นะจ๊ะ มีอยู่แล้วก็แปลว่ามันเป็นของจริงที่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเห็นไปตามความเป็นจริงก็คือการที่ใจหลุดพ้นจากความฟุ้งจากนิวรณ์ทั้งห้าแล้วเนี่ย ก็จะมาสู่การเห็นซึ่งเป็นปกติของคนที่ปกติ ปกติต้องเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ที่ไม่เห็นเพราะว่าไม่ ปกติ <laughs> อปกตินี่นะจ๊ะ มีเครื่องกั้นการเห็นเมื่อเรามีจิตหยุดนิ่งดีแล้ว ใช้จิตพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา คำว่าใช้จิตพิจารณาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่พิจารณาในที่นี้ไม่ได้แปลว่าการคิด แปลว่าดูเฉยๆพอเห็นแล้วรู้เรื่องหัวหน้าชั้นว่าดีไหม กลับดูแล้วไม่รู้เรื่อง อันนี้ต้องคิดเอ๊ะอะไรนะ <laughs> นี่นะ เอ๊ะอะไรนั่นแหละ อันนี้ต้องคิด ทีนี้คำว่าพิจารณาอย่างนี้นี่ เมื่อไม่ฟุ้งแล้ว พิจารณาด้วยการเห็นเห็นแล้วรู้เรื่องเลยนี่นะจ๊ะ พอถึงตรงนั้นก็จะสามารถควบคุมจิตให้สงบให้หยุดนิ่งใช้สมาธิกรรมฐานช่วยเรา เราก็จะบวชอยู่ได้สบาย ถ้า ทำตามโอวาทที่พระอุปัชฌาย์ประทานเกี่ยวเรื่องกรรมฐานนี้นะจ๊ะ ขอยืนยันว่า 50 พรรษา60 พรรษาประเดี๋ยวเดียว ไม่นานเลยเหมือนเมื่อวานที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ถ้าทำกรรมฐาน ถ้าทำกรรมฐานแล้วก็วัดร้างไม่มี นี่นะจ๊ะมีแต่วัดล้น นี่นะจ๊ะคือวัดรุ่งเรืองแล้วก็พุทธบุตรอยู่ในวัดล้นออกจนก็ต้องไปขยายวัดใหม่ อย่างนี้นะจ๊ะวัดร้างไม่มีเลยนี่ไม่มี ขอให้ทำกรรมฐานนั่นแหละทำใจสงบง่ายๆคือ ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ทำเฉยๆหลับตาแล้วทำเฉยๆทำเฉยๆแค่นี้ไม่ได้อะไรมันจะง่ายไปกว่านี้อีก <laughs> นี่นะจ๊ะให้เฉยๆแค่นั้นเองนี่ง่ายที่สุดแล้ว นั่นแหละจ๊ะกรรมฐาน